สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สองร้อยแปด นะครับ วันนี้จะขอมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ stop loss นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับผลกระทบจากเรื่องของ ภาวะ สถานการณ์ไม่ไม่สงบระหว่างอเมริกากับอิหร่านนะครับ ซึ่งซึ่งในช่วงปลายสัปดาห์ก็เหมือนจะเบาลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ดีสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังต้องกลับมาติดตามสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเคลื่อนไหวใน การทำการตลอด ห้า วันนะครับของวันทำการของตลาดหุ้นไทยเนี่ย เป็นการปรับขึ้นลงแรงๆถึง สี่ วันนะครับ วันจันทร์ลงวันอังคารขึ้น วันพุธลง วันพฤหัสขึ้น แล้ววันศุกร์ก็ ปรับตัวลดลงแบบ เล็กน้อยนะครับ ในช่วง สี่ วันที่มีการปรับขึ้นลงแรงๆในตลาดหุ้นปรับบวกลบเกิน สิบห้า จุดทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะของนักลงทุนที่ทำการซื้อขายนะครับ ก็แน่นอนหนีไม่พ้นจะต้องมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการ ตั้งออเดอร์ซื้อตั้งออเดอร์ขาย แล้วก็หนึ่ง หนึ่งคำสั่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของ stop loss นะครับ วันนี้มีมุมมองของเรื่องของการ stop loss มา เล่าให้ฟังนะครับ จาก เว็บไซต์ trading trading setup reviews dot com นะครับ why you must have an initial stop loss หมายถึงว่าทำไมเราต้องมี stop loss ตั้งแต่แรกนะครับ บางครั้งเนี่ย ในในความหมายของการ stop loss ของเราเนี่ย บางทีเรานึกว่าโอเคละเดี๋ยว ถ้ามันผิดทิศผิดทางเดี๋ยวค่อยมาคิดมากันใหม่อีกทีว่าจะ stop ดีหรือไม่ stop ดีนะครับ วันนี้ ผู้เขียนบทความบอกว่าเราจะต้องมี stop loss ไว้ตั้งแต่แรกสุดนะครับ การตั้ง order stop loss เนี่ยเป็นการตั้ง order ที่ เราตั้งใจจะปิดสถานะ ไม่ว่าเราจะซื้อหรือจะขายก็ดีแต่ส่วนมากนักลงทุนมักจะคุ้นเคยกับการซื้อนะครับ และเมื่อราคาหุ้น หรือราคาสินทรัพย์ที่เราซื้อขายเนี่ยมันมีการปรับ ตัวสวนทางกับ ความตั้งใจของเรานะครับ เช่นถ้าซื้อแล้วมันลงเนี่ยเราก็จะมี stop loss นะครับ นักลงทุนบางคนเนี่ย ไม่เชื่อในเรื่องของการตั้ง stop loss เพราะเคยมีประสบการณ์เจ็บปวดกับการที่พอ stop เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาซื้อปุ๊บหุ้นลงมาปุ๊บพอมีการส่งคำสั่ง stop loss ปุ๊บ ราคาหุ้นมีการเด้งกลับสวนทาง กับที่เราเพิ่งทำการ stop loss ไปแล้วก็บางครั้งเด้งกลับไปจนถึงจุดที่เราตั้งใจให้มันขึ้นแต่แรกด้วยซ้ำนะครับ หลายคนกังวลว่าเนี่ย ในตลาดเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นเสมือน นักล่า stop loss อยู่ หมายถึงว่า แทนที่หุ้นมันจะปรับตัว แทนที่หุ้นมันจะปรับตัวตามที่เราตั้งใจ มันไม่เป็นอย่างนั้น มันกลับมีการ แกว่งตัวให้เรารู้สึก stop อยาก stop loss แล้วเราก็ stop loss ไปก่อน แล้วมันค่อยวิ่งไปในทิศทางที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย หลายคนก็บอกว่าโอเค ไม่ไม่ stop loss ก็จะดีกว่านะครับ แต่ นะครับผู้เขียนก็ได้บอกไว้ว่ามันมีหลายเหตุผลครับที่เราจำเป็นจะต้องตั้ง stop loss นะครับ อย่างแรกก็คือว่า ในการ ซื้อขายโดยเฉพาะการเก็งกำไรเนี่ย และก็โดยเฉพาะนักลงทุนที่ใช้กราฟใช้ technical analysis เนี่ยใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยนะครับ มันจะมีราคาใดราคาหนึ่งที่ทำให้ภาพที่คุณเห็นมันสูญเสียไป นะครับ คือคือสาเหตุที่ต้อง stop loss เพราะว่า บางครั้งเนี่ยมันราคามันขยับไปถึงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย มันทำให้ภาพของการลงทุนภาพของการเก็งกำไรของเรา มันสูญเสียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถือสถานะนั้นต่อไปยกตัวอย่าง ถ้า นักเก็งกำไรท่านหนึ่งนะครับ เปิดดูกราฟเรียบร้อยแล้ว ดู pattern เรียบร้อยแล้ว ซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่ราคา สี่สิบห้า บาท แล้ว ตามกราฟเนี่ยบอกว่า จะไปขายที่ ห้าสิบ บาท จะซื้อที่ สี่สิบห้า ไปขายที่ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการซื้อเนี่ย ตั้งใจจะทำกำไรแค่ ห้า บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้เขียนตั้งคำถามว่า แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่เราจะไปยอมขายหุ้นตอนที่มันลงไปเหลือ ยี่สิบ บาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราตั้งใจซื้อที่ สี่สิบห้า บาทแล้ว และตั้งใจจะไปขายที่ สี่สิบห้า บาทแล้ว มันจะมีราคาอยู่จุดหนึ่ง อาจจะเป็น สามสิบเจ็ด บาท หรือ อาจจะเป็นขออภัยครับ อาจจะเป็น สี่สิบสาม บาท หรือ สี่สิบ บาท หรืออาจจะเป็น สามสิบเจ็ด บาทก็ได้ ที่มัน ไม่มีเหตุผลที่จะต้องถือต่อไปแล้ว เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะไปขายได้ ห้าสิบ บาทแล้ว นั้นคุณน่าจะเห็นภาพนะครับ ตั้งใจซื้อ สี่สิบห้า บาท จะไปขายที่ ห้าสิบ บาท ถ้ามันมันลงมาสัก สี่สิบสี่ บาท โอเค เราก็ยังเห็นภาพว่า ว่ามันจะไป สี่สิบห้า บาท แต่ครั้นมันลงมาเหลือ สี่สิบ บาท สามสิบเจ็ด บาทแล้ว แน่นอนถ้า สามสิบเจ็ด บาท มันจะมีเด้ง แต่มันจะเด้งไปที่ สี่สิบห้า บาทหรือเปล่า ถ้าในแง่พื้นฐานอาจจะใช่นะครับ แต่ว่าถ้าในแง่ของเทคการการลงทุนด้วยเทคนิคอล นักลงทุนที่เข้าไปด้วยเหตุผลอะไร เมื่อมันผ่านจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่มีมันไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ใน pattern ที่เราตั้งใจแต่แรกแล้ว ความการ stop loss ก็จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การ stop loss ก็เป็นการ ป้องกันเรา จากตัวเราเองนะครับ ศัตรูที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือจิตใจของเรานั่นเองนะครับ การ stop loss ก็จะช่วยให้เราสามารถควบคุมจิตใจของเราให้ดีขึ้น เพราะว่าที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือเราเนี่ยนักลงทุนส่วนมากกลัวการขาดทุนนะครับ แล้วถ้าเราไม่ได้ตั้ง stop loss เอาไว้เนี่ย เมื่อมันลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึก ไม่อยากขาดทุน ก็จะถือต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย การขาดทุนเนี่ย ใหญ่มากซะจนสร้างความเสียหายให้กับพอร์ตลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้น นักลงทุนควรจะมีการตั้ง stop loss ไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ได้เพียงแต่ว่าการเสียหายที่เกิดขึ้นจากเรื่องของราคานั้น แต่ป้องกันการเสียหายที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเราที่ มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเราจะต้องมีการตั้ง stop loss เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ในนักนักนัก ในในมุมของนักลงทุนเนี่ยการซื้อขายเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความรวดเร็วนะครับ นักลงทุนหลายท่านบางครั้งไม่ได้ดู จอซื้อขายตลอดเวลาด้วยซ้ำนะครับแน่นอนแต่ว่าบางท่านก็อาจจะดูจอตลอดเวลา แต่ถ้าถึงแม้กระนั้น เมื่อดูจอ ซื้อขายตลอดเวลาก็ตาม แต่ว่าในมุมของการตั้งออเดอร์นะครับ มันก็ไม่ได้รวดเร็วขนาดที่ จะสามารถ คิดหรือว่าวางแผนได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรากำลัง ซื้อขายหุ้นอยู่นั่งดูจอหุ้นอยู่นั่งดูจอเทรดอยู่ แต่มันมีเหตุการณ์ ที่ไม่คาดหมายเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องของความรุนแรงของอิหร่านก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ ทำให้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงอย่างรวดเร็วราคาหุ้นที่เรามีการ ซื้อขายอยู่นั้น ปรับตัวลงอย่างรวดเร็ว โดยที่เรายังไม่ทันที่จะตรวจสอบข่าวหรือว่ารู้เหตุผล ถ้าเราไม่มีการตั้ง stop loss ไว้ในใจ หรือว่าตั้ง stop loss เป็นออเดอร์ไว้แต่แรกนะครับ กว่าเราจะมาหาข้อมูลกว่าเราจะมาตัดสินใจ ก็ทำให้อาจจะไม่ทันการซะแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจที่จะตั้ง stop loss แล้ว เช่น ซื้อหุ้นที่ สี่สิบห้า บาท ถ้าลงมา สี่สิบสอง บาทจะ stop loss ไม่รู้แหละ ถ้ามันลงมาที่ สี่สิบสอง บาท จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม มันมีการลงมาอย่างฉับพลันนะครับ เราตัดสินใจ stop loss ก่อน แล้วตอนหลังพอเรามารู้ว่า อ๋อ มันเกิดจากเหตุการณ์รุนแรงเรื่องสหรัฐอิหร่าน เราก็ค่อยตัดสินใจที่จะตั้ง position เข้ามาใหม่ กลับกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งไว้เลย เราก็ลงมา สี่สิบสอง บาท เราก็ต้องมาคิด เออเกิดเหตุอะไรขึ้น มีข่าวอะไรหรือเปล่า เอาลงมาที่ สี่สิบ บาท เออเกิดเหตุอะไรขึ้น อ๋อ เกิดเหตุอิหร่านสหรัฐเราขายปุ๊บ สี่สิบ บาทปุ๊บ ปรากฏว่าจริงๆแล้วข้อมูลที่เกิดขึ้นคือข่าวนั้นไม่มีอะไร ปรากฏหุ้นก็เด้งกลับมา สี่สิบสี่ บาท สี่สิบห้า บาท ก็เป็นความเจ็บช้ำที่เราก็ต้องเผชิญ อีกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมี การตั้ง stop loss ไว้ในใจไว้ตั้งแต่เบื้องต้นทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างแรกก็คือว่าทำไมเราต้องมีการตั้ง stop loss ไว้ในใจก่อนหนึ่งก็คือว่าถ้าเราซื้อขายในแง่ของ technical analysis แล้วมันจะมีจุดจุดหนึ่งราคาราคาหนึ่งที่เมื่อหลุดไปแล้วเนี่ย ทำให้ภาพการลงทุนเราเสียไปก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถือต่อนะครับสองก็คือการ stop loss การตั้ง stop loss เอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว ก็ทำให้เรา ป้องกันเราจากการที่เราจะ มีปัญหาด้านจิตใจคือปล่อยให้เกิดการสูญเสียเกิดการขาดทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือการตั้ง stop loss ไว้ตั้งแต่ต้นก็ทำให้เราไม่พลาดในการตัดสินใจเมื่อเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างฉับพลันนะครับ อย่างไรก็ดีก็มีตัวอย่างมีการข้อยกเว้นนิดนึงนะครับก็ในแง่ของการลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานโดยเฉพาะคนที่ ลงทุนแบบระยะยาวลงทุนแบบ value investing นะครับลงทุนแบบใช้กลยุทธ์ buy and hold นะครับก็อาจจะมีข้อยกเว้นในการที่จะไม่ตั้ง stop loss แต่ว่า ก็ จะ ทำการ เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์การลงทุนก็ต่อเมื่อสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป จากพื้นฐานที่เคยได้ตั้งใจเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าในมุมที่เราพูดถึงการ stop loss จะเป็นในแง่ของการเก็งกำไรในแง่ของการใช้ technical analysis มากกว่าแต่ถ้าเป็นพื้นฐานเมื่อพื้นฐานเปลี่ยนก็จึงจะมีการเกิดการ stop loss เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาทบทวนให้ฟังกันนะครับสำหรับเรื่องของการ stop loss นะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนก็จะได้มีการกระชับพอร์ตการลงทุนให้ มี ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ